ไอ คิว สมองมวยของแท้ทั้งคู่อยู่แล้วครับโอ้โหแข้งขวาครับสาดมา แม่วันนี้ เปิดเกมชนเลยนะครับ เดินเข้าหารุ่นพี่ครับยอดกตัญญูใครบอกยอดกตัญญูเดินไม่เป็นครับวันนี้เดินให้ดูแล้วนะครับ
นี่ครับต้องเดินได้ถอยเป็นครับ เดินได้ถอยเป็นโอ้โหแข้งขวาขึ้นก้านคอเอาเตะขวาขึ้นไปครับตามด้วยหมัดครับเอาแข้งขวาไปครับยอดกตัญญูครับเอาละครับเดือดแล้วครับเนี่ยครับดูมวยฝีมือแลกกันแบบเดือดครับ
นะสองปอนด์มีผลไหมเดี๋ยวรู้จักครับค่อยๆเบียดเข้าไปโอ้เจอเข่าของเพชรสมานครับแล้วถีบทำลายจังหวะ อ่าแล้วครับโอ้โหหมายการคอซ้ายไป มามาแลกแข้งกันดีกว่า
ขวาไปซ้ายคืนนะครับแลกแข้งกันแป๊บๆเลยนะครับดูในกันนิดนึงแล้วกันอ่าพักดูในกันหน่อยครับไม่มีอะไรนะครับต่างคนต่างจับครับกรรมการประจักษ์สับมือชกต่อ
ครับเข่านี่ไม่มีน้อยครับคู่นี้นี่ส่วนมากเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วงนอกครับแลกแข้งกันซ้ายไป กระโดดเข่าทับโดนถีบทำลายจังหวะ
เตะขวาครับยอดกตัญญูซ้ายซ้ายทีนึงครับปลายปลายเท้าหน่อยครับ ขยับฮุกซ้ายเตะขวาครับยอดกตัญญู
ไปเบียดต่อครับ ซ้ายติดบัง ขวาไหมมาไหมติดบังเหมือนกันครับซ้ายยังได้อยู่ไปเบียดไปครับ
ขยับเข้าไปครับยอดกตัญญูครับซ้ายไม่ถึงเอาขวาไม่ถึงเหมือนกันครับ โอ้แข้งซ้ายของเพชรสมานครับ
อืม
แข้งซ้ายครับแม่ เอาละครับเข้มข้นครับเข้มข้นเอาแข้งขวามาโดนแข้งซ้ายเข้ากลางหลังครับ
โอ้โหดูสิครับแม่มันก็เร้าใจไปอีกแบบครับมวยฝีมือแบบนี้ฮะ อ่ะวงในดูหน่อยครับตีได้เปล่าตีได้ไหมขวางครับยอดกตัญญูครับไม่ได้ครับกรรมการบอกแยกดีกว่า
คิดช้าทำช้าไปนิดนึงครับเอาละครับความพยายามยังเต็มเปี่ยมครับเตะขวาครับยอดกตัญญูครับ โยกเข้าไปครับโยกเข้าไปครับเพชรสมานเอาซ้ายไปครับไปปลายเท้าครับ
โอ้โหเตะข้ามหัวไปเลยครับคือพยายามจะเตะก้านคอหลายจังหวะนะครับ แข้งนี้หลุดครับของเพชรสมาน
ยอดกตัญญูได้แข้งขวาครับเมื่อสักครู่ครับเอาเตะซ้ายไปติดบังครับขวามาก็ติดเหมือนกัน จังหวะใครจังหวะมันครับมีได้มีโดนครับแทงเข่าขวาครับเพชรสมาน
นี่ครับทีบครับเตะติดบังก็ยังติดบังอยู่ครับเก็บอาวุธเก่งทั้งคู่ครับ
ต่างคนต่างติดนะครับขยับเข้ามาครับ ขยับเข้ามาครับแม่เสียจังหวะนะครับก็เตะขวามาก็ติดขวาไม่ทีติดครับแทงเข่าขวาครับเพชรสมานครับเข่าขวาแล้วก็ยกบังเอาไว้ครับ ประจักษ์เงางามครับแยกออกมานี่ครับสอเอสุนทรีโลหะพืช เชียร์ลุ้นนะครับขนาดลุ้นมวยยังสวยเลยครับสอเอ
เอาหลุดหลุด โดนเตะก้นไปหนึ่งทีครับซ้ายอีกที อ่ายอดกตัญญูครับค่อยๆเบียดเข้าไปครับต่อยไปคิดไปครับ เบียดไปเอาแล้วครับขวานี่ได้ครับแล้วก็ขวาคือหมดยกที่สามครับปลบ
อย่าได้คลาดสายตาครับยกที่สี่ครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับยอดกตัญญู
จิ้มซ้ายแล้วเตะซ้ายตามครับ อ่ายอดกตัญญูค่อยๆเบียดเข้าไป นี่ฮะพยายามจิ้มซ้ายเตะขวาครับแหมไม่ได้มีซ้ายอย่างเดียว ขวาของยอดกตัญญูมาเหมือนกันครับอ่าดูวงในหน่อยพยายามจะพาไปเท
ขวาคืนไปครับต่างคนต่างติดเอาขวาได้ครับยอดกตัญญูครับ ต่อยซ้ายเตะขวาครับเพชรสมาน แกได้สองแข้งสองขาแล้วครับดักแข้งซ้ายเตะขวาครับยอดกตัญญูเตะหลุดนะครับโดนแข้งซ้าย เอาละครับในครับ ในครับใครตีใครครับใครตีใครครับอ่าเป็นลักษณะที่แบบต่างคนต่างขืนตัวเอาไว้ตั้งขาเอาไว้ไม่ให้ล้ม
อืมวงได้แต่ตีไม่ได้ครับเอาขวามาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วหวดคืนไม่โดนครับแข้งนี้ มาแล้วครับขยับขยับอ่าวงในดูหน่อยครับ วงใน เด้งตีครับเข่านี้ของ เพชรสมานครับ
แยกออกมาครับกรรมการประจักษ์เงางามครับสร้างจังหวะกันใหม่นะครับถีบขวาครับยอดกตัญญูครับเพชรสมานขยับเดินนะครับ แข้งขวาครับยอดกตัญญูครับ เตะซ้ายไม่เข้าครับติด
อืม อ่ะดูครับเพชรสมานขยับเดินบ้างครับ ขยับเข้าไปอืมเจอแข้งของยอดกตัญญูครับ แม่วันนี้แข้งซ้ายของเพชรสมานครับ นี่ฮะพยายามจะยกบังครับเก็บอาวุธครับยอดกตัญญูไปไม่เข้าครับ มีไหมอีกหรือเปล่าครับแล้วก็กอดเอาไว้ครับกอดเอาไว้ครับยอดกตัญญู
อาศัยความยาวความใหญ่ครับ
ขยับ
ไม่เข้าแล้วนะครับตอนนี้ยอดกตัญญูครับหมัดขวาโดนบางๆครับ เพชรสมานลุกไล่เข้าไป เตะขวาครับ ตัดขวาลำตัวครับเอาหมัดซ้ายครับเพชรสมานครับ ขยับ พลิกมาเหลี่ยมนี้ตีกันไม่ได้อีก
อืมแม่วันนี้นี่ คือล็อกแบบเหนียวหนึบเลยนะครับวงในของยอดกตัญญูครับ ปลายยกที่สี่ครับ ยอดกตัญญูออกมาเปลี่ยนเกมครับตั้งรับ นี่ครับแข้งขวาครับพยายามต่อยไม่โดนครับเพชรสมานครับ อ่าจังหวะนี้ตอนครับพยายามจะต่อยต่อยกอดเอาไว้ครับโอ้โหเนี่ยพอได้ล็อกอีกครับ
เอาละครับขยับโตครับเพชรสมานครับ แข้งขวาของยอดกตัญญู สองปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับ หมัดซ้ายครับเพชรสมานครับ หมุนขึ้นมาโดนเขี่ยขาหน้าแล้วก็เข้ามารวบเอาไว้ เนี่ยครับ ศอกขวาสะบัดแล้วหมดยกสี่ครับพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
ยกสี่ขึ้นมาเพชรสมานไม่ออกอาวุธนะครับ
ดูภาพช้ากันหน่อยครับ
ไม่เตะนะครับ
ยกสี่ที่ผ่านมานะครับ
พลาดโดนแข้งฟรีๆไปสามสี่ดอก ขึ้นยกห้ามา
นี่ครับเตะขวาครับพยายามจะต่อยนะครับชกไปชกมาดูเหมือนยอดกตัญญูก็พองขึ้นไปเรื่อยครับ
ก็อัดฉีดเพชรสมานหนึ่งแสนครับน่าจะเป็นรองพอสมควรเลยครับ
นี่ครับตัดเตะขวาเอาไว้
แต่ว่ามันยังไม่จบครับยังเหลืออีกหนึ่งยก มาดูว่ายกนี้ จะทำได้ไหมครับหนึ่งแสนที่ รออยู่ครับสำหรับเพชรสมานคว้ามาได้หรือเปล่า
เอาละครับเอาโดนสองหมัดครับน้ำกระจายครับเตะขวาดักเข้าไปครับยอดกตัญญูครับ แม่ลื่นนิดหน่อยครับเพชรสมานโดนแข้งซ้ายกอดเอาไว้ อ่า
เนี่ยอย่าให้แกได้เป็นผู้นำนะตามลำบากนะเดี๋ยวดูครับตามทันไม่ทันครับ พยายามจะไล่ต่อยหมัดแล้วครับเพชรสมานครับทางเลือกสุดท้ายครับต่อยมาต่อยมาแต่ก็เสียหลักล้มไปเอง
ยังมีเวลาเหลือครับแข้งขวาของยอดกตัญญูครับ เตะพลาดไปหมัดหนึ่งสองของเพชรสมานครับทำเป็นเล่นไปครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับของมันโดนกันได้หมัดหนึ่งสองของเพชรสมานครับทีขวาครับ ไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะนะครับทีซ้ายของเพชรสมานครับ
ยังพยายามอยู่ครับโอ้โหแต่รวบเอวไว้ก่อนครับแหมยังครับ อยู่ที่ว่าจะต่อยโดนหรือเปล่าครับ ยอดกตัญญูเองก็โอ้โหไม่ตกใจด้วยครับ ค่อยๆนี่ครับหลบหมัดแล้วก็เริ่มจะท้อไปเองครับทางด้านเพชรสมาน
นี่ครับกองเชียร์ของเพชรสมานสสมานกาเมนครับ
อยู่จิตเมืองนนท์หรือว่าชออัจฉริยะครับนี่ครับผลงานครับจากปีต้นๆอีกเบียดเข้าหาก่อนเลยนะครับมีแข้งมีหมัด
เพชรสมานยอมนะครับยอมยอมขึ้นยกสี่มาสู้ไม่ได้นะครับยกห้าก็ยอมสารภาพไปครับ
นี่ครับจังหวะที่จังหวะแลกแข้งกันครับต้นๆนี่เรียกว่าสาดกันไฟแลบเลยครับ เกมมันมาจากในช่วงท้ายๆเนี่ยครับ
แปดน้ำเงินสี่สิบเจ็ดและกรรมการรุ่งโรจน์จิตประภัยนะครับให้แดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบแปดและผู้ชนะครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับ